แรงดี
มันก็คงเหมือนกันแหละว่าเราทำอะไรถ้าเราเอาใจใส่ปานีตเนี่ยผลมันน่าจะดี
เทกองเทกอง เทกองเลย แล้วเดี๋ยวจะต้องพักไม้ เทกองมัน
นี่ก็เรียงเกือบเต็มแล้วเนาะในหลักการก็คือให้เต็มที่สุดเพื่อจะให้การ เผาแต่ละรอบเนี่ยนะ ได้ถ่านให้มันคุ้มค่าไปในทีเดียวเลย และพี่นาก็บอกว่า ประเภทไม้ที่เรามาเผาแต่ละครั้งเนี่ยควรจะเป็นประเภทไม้เดียวกันเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเผาไหม้อะไรพวกนี้มันจะได้
ไม่เดียวกัน เนื้อไม้มันได้ balance
สุกพร้อมๆกันว่างั้นนะก็น่าจะสะดวกดีมากกว่า
ใช่ มันจะดีกว่า
แต่ถ้าเป็นไม้ต่างชนิดแต่ว่ามันลักษณะเนื้อไม้ใกล้เคียงกันก็น่าจะ
ไม่ได้
พอได้เหมือนกันเนาะแต่รอบนี้เราใช้ไม้ไผ่นะ
พอได้ ทดสอบ
เป็น signature เลยเพราะว่าที่นี่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ไม้ไผ่ นะเป็นถ่านไม้ไผ่จากไร่ภาคภูมิเนาะ ก็คอยติดตาม ชม กันดูกันละกันครับผม
ผ่าก็ได้
ใช่ผ่าก็ได้นะเนี่ยประณีตมากนะครั้งแรกก็อยากให้ เห็นภาพเป็นตัวอย่างที่มันชัดเจนว่างั้นนะเดี๋ยว คนที่มาเผารอบต่อไปเนาะการเรียนรู้ก็สมบูรณ์ไปทำก็ได้ไม่มีปัญหา เต็มที่สุดเนาะเท่าที่เราจะทำได้โอเคโอเค
ได้
นี่ได้อีกอันนึง ที่เราเปิดใส่ตรงนี้นะจริงก็มีหลายสูตรนะแต่เปิดใส่อย่างเงี้ยมันน่าจะสะดวกในเรื่องของการใส่ไม้ฟืนแล้วก็เปิดเอาถ่านออกเนาะ
กัน ใช่
แบบนี้มันสะดวกนะ หลายคนอาจจะเห็นมาว่ามันจะมีเปิดหน้าเปิดหลังเปิดนู้นเปิดนี้นะ
ผ่าซีก
แบบนี้จะสะดวกต่อการ ทำงานมากกว่านะครับ ผ่าก็เอานะครับ
ใช่กว่านะ
ฝาอยู่นี่ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะ
ปิดเสร็จอาจจะซีน
ถ้าเป็นผ่าซีกผ่าซีกนะได้เยอะ
ได้เยอะ
เพราะว่า
มาก
ใช่ใช่ใช่
ประกบกันในตรงครัวมันจะไม่มี
ใช่ใช่
อ้าวทีนี้จะซีน
อันนี้ปิดฝาและซีลนะซีลด้วย
ซีน ซีนด้วยดินเหนียว
ดินเหนียวอ้าวโอ้ต้องซีลด้วยดินเหนียวทุกครั้งนะของเราก็ได้เปรียบนะเพราะเรามีดินเหนียวเอาน้ำยังมีอยู่ไหม
ไม่ต้องมาก นี่เราก็ปิดดินเหนียวไปเลย
ดินเหนียวปิดเนาะเพื่อที่จะ
ไม่ให้อากาศออก
ไม่ให้อากาศออกเนาะเราจะทำเป็นระบบ ปิดนะ
ปิด
ปิดคล้ายๆสูญญากาศเลยเนาะ
ใช่ใช่
ให้อากาศเข้าออกทางเดียว
ใช่
นะ
ไล่ให้มันวนในระบบ
ให้มันเกิดในลักษณะคล้ายๆเป็นการอบนะ โอ้นี่ทำเตรียมมาอย่างดีมีที่จับที่อะไรเนาะก็ผ่านการ
ให้ดีนะมันจะ
เรียนรู้
ที่คีบฝานะเวลาหน้าเตามันจะลำบากตอนเวลาเราจะเปิดดูเปิดอะไรจะไล่อากาศเนี่ย มีที่คีบฝาไว้อันจะดี
ลดความร้อน
ลดความร้อนการเสี่ยงอุบัติเหตุ เอาไม่ให้เละๆนี่ไงไม่ ให้เละๆนี่ นี่มันแข็งเกิน
เละนิดนึงนะมันจะยาได้ลึกซึ้งนะ
นี่มันยังไม่ได้นวดดินเป็นเม็ดจะยายากนิดนึง เลยก้อนเกินไง
เทเลย เมื่อกี้ยา ฝาบนเนาะด้วย ดินเหนียวแล้วดินเหนียวเรานวดดินผสมน้ำเสร็จเรียบร้อยก็เอาทรายเนาะ ถมเต็มพื้นที่
พ่อ
นะช่วยอีกทีหนึ่ง
พ่อเจ็บเลย
นู่น
ใส่ข้างหน้าสิใส่หน้าพอ
พี่นะ พี่นะก็มาปิดท้าย
อย่าปิดตูด
ยาปิดตูด
ให้เรียบร้อย
เนาะ
ปิดท้ายเตาให้เรียบร้อยปอง
ท้ายเตานี่ปิดคือไม่ต้องเปิดเลยหรือว่าเอาไว้เปิดตอนจำเป็น
ไอ้ จำเป็นเพื่อว่า
ยามทำความสะอาด
ทำความสะอาดปองหรืออะไรเงี้ยเราต้องมารื้อตัวเนี้ยเคลียร์ไอ้พวกสารทาอะไรเนี้ยที่ลงเหลือออกมา
อ๋อ หรือบางทีเราต้องทะลวง
ถ้าเราไปล้วงในนู้นมันก็ลำบาก
ท่อไอเสียอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
เอาถ่านเอาเศษอะไรออก
เสร็จเขาเมาตรงเนี้ย แทงลงมาก็ฟาดแล้วก็ขยงที่ว่า สารทาที่มันตกอยู่เนี้ยมากเกินมันจะล้นขึ้นไป
มันจะเป็นแผ่นๆเป็นก้อนๆเลย
มันจะล้นขึ้นไปมากเลยนะทีนี้
รูมันจะตีบ
น้ำ สารทาข้างในมันจะไหลมาก็ลำบากเราพยายามเพื่อว่าให้เขาเดินสะดวก
ถ้าดีนี่ทุกครั้งที่เรา
แยง
เผาเราก็
แยง
ทำความสะอาดทุกครั้งว่างั้น
ตรงนี้อย่าตบอย่าตบเดี๋ยวมัน
แยง ไม่ได้ปล่อยธรรมดา
เดี๋ยวดินเหนียวมันหลุดมันอากาศขึ้น
หลุด
โอเคเนี่ยทุกคลิกเนาะเก็บ